ก็คือเอกภาคสองป่ะ
เคยเคย
แหละตัวนี้แหละ
อ๋อเออ
เอาเอา ถ้าพิมพ์ เอ็ก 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 ภาคสองหนังโป๊มาเต็มเลย
เออ
เฮ้ยช่วยด้วยไอ้คูบไอ้คูบช่วยด้วยแมงหน่อย
ไหนอะอยู่ไหน
กลางข้างหลังมึงข้างหลังมึง
ไปไปเด้ไปเด้ไปเด้
ไปแล้ว
รับไปเออเบียดให้เออไปละ มันจะก้าวพริบตาใส่ข้า ไปไหนแล้ววะ
ปิดตา
พีบจริงมึง
ไปก็ได้
ก็ไม่เห็นแกจะโดนฟันสักทีเลยนุพันธ์
ช่วยด้วยไม่อยากโดนไล่
มันมาแล้วมันมาแล้วมันติด speed มาแล้วคุณต้อง ไอคิวที่สิบเอ็ดมาแล้วหนีเร็ว
โคตรเร็วอ่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
โดนไปแล้วหนึ่งไอชิวยี่สิบเอ็ด
อุ้ย
มีสองอันเพื่อนโทเทม
เฮีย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 มึงไอชิวมาไอเตี้ย
วิ่งไปช่วยเอิร์ธเลยวิ่งช่วยเอิร์ธเลย
มึงเอออยู่ข้างล่างหรือข้างบน
เอ้ยเหลือเครื่องเดียวเองนี่สู้ๆดิ
แมวมอง กูเองเพื่อน
อยู่ไหนก่อน
เอา
หายแล้วมันเห็นกูด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลบหลบ the back kick the back kick โอ๊ย the back kick ไม่ได้
ปลาเร็วมากอ่ะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หลังย่อเดี๋ยวที่หลังย่อ
อุ้ยกูเห็นแล้ว
หลังย่อ
อุ้ยมันใส่ skin ด้วยมึง อุ้ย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 เฉียวหัว
ทำไม survivor ไม่มีปามีด stun บ้างวะไอ้สัตว์
เอา
บอกเลยว่า
ห้านาทีปะ
ห้านาที บอกเลยว่าห้านาที
เอ้ยมันไม่โดนมึงมันไม่โดนมันปาไม่โดน ไปไปไป
เอิร์ธหลบเอิร์ธหลบเอ้ยเอิร์ธโอ๊ยกูเบียดมันได้เอิร์ธกูเบียดมันได้
มึงกูล้มกูล้มช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย
รอก่อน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 ให้มันอุ้มมัน เดี๋ยวกูรับกูรับ
มันกลับมาแล้วมัน
damage ให้ช่วงแรกกูรับ damage ให้ช่วงแรก
มันกลับมาแล้ว
เออเออเออปากูไปเถอะปากูไปเถอะ
เร็วเร็วกูกูเร็ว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 
มึงมึงกูจะตายเร็วเร็วเร็ว
เร็วดิเร็วไปเร็วดิ
โอ๊ยติดติด
ไปไปไป
รับไว้ให้รับไว้ให้อยู่
ติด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 
รับ
รับรับรับไว้ให้อยู่รับรับไว้ให้อยู่รับไว้ให้อยู่เร็วเร็วเร็ว
กูคานอยู่กูคานอยู่
เอาเอามันกลับมาไม่มีหมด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 แล้วมีหมดแล้วแต่กูตายแล้ว
ยื้อไว้เพื่อนยื้อยื้อเออไป
นั่งนั่งนั่งในนั่งในพุ่มมันจะเห็นไหมวะ
กูว่าไม่เนียน
โอ้ยเนียนอะ เนียนอยู่อะ เนียนอยู่บอกเลย
เฮ้ย ได้จริงเหรอวะ
เนียนอยู่
ต้องเสี่ยงไงมันต้อง
มึงมันไม่
มันเห็นแล้ว
เอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เนียน ว่ามึงมันเนียนมันเนียนมันเนียน
เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้ได้
มันเนียน
โอ้ยกูกำลังจะสื่อสารกับด็อกเตอร์สเตน
ไหนวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
เย้ย เย้ย
ทำไมจูกันเก่งอย่างวะถ้าจูยังไงก็โดนตี
กูจะไม่รอดแล้วเพื่อน
ผีไม่ไล่เขาแล้วผีไม่ไล่ผีไม่ไล่ผีไม่ไล่แล้ว
มามา
ผีไล่ไล่แล้วกูตาย
นี่นี่นี่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่ตายแล้วกูตายในบ้านกูตายในบ้านเลยเพื่อนอีอยากรู้ว่ากลับไปแล้วอ้าว
อ้าว
มันไม่มันไม่ไม่กูกูพากลับแล้ว
โอ้ย เพื่อนคานออกไปเร็วๆคานไปเร็วๆคานออกไป